แค่ผมยกโทรศัพท์กิ้งเดียวเนี่ยผมก็ซื้อ HarborLand ได้แล้ว
ทำตามกฎเขาเถอะพ่อ
พ่อรู้แต่พ่อไม่พอใจเขาตรงที่แค่พนักงานธรรมดาจะมีสิทธิ์อะไรมาบังคับพ่อฮะ แกเตรียมตัวโดนไล่ออกแน่ <laughs> ใครกล้าทำกับฉันแบบนี้เนี่ย ต้องได้นะขึ้นสิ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  โอ้ย โอ้ย
พ่อเป็นอะไรครับ
เฮ้ย ประวานไม่เข้าใจหรอกลูก
แล้วพ่อเป็นอะไรเหรอครับ
พวกหนูไม่เข้าใจหรอกก็หุ้นพ่อเนี่ยล่วงไปตั้งล้านกว่าบาทโอ้ยเซ็งเลย โอ้ย มันลงได้ไงขนาดนั้นเนี่ยโอ้ย
แค่ล้านกว่าบาทเองเป็นอะไรล่ะคุณตอนได้ได้มากกว่านี้อีก
คุณไม่เข้าใจหรอกเก็งหุ้นผิดเนี่ยมันถือว่าเสียหน้าระดับเทพอย่างเราเฮ้ย
เอานะไม่ต้องซีเรียสหรอกคุณดูนู่นดีกว่า
โอ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ได้เวลาซาซาเกโย
เห็นไหมน่ะวันๆเล่นแต่เกมไม่ทำอะไรอย่างอื่นเลยอ่ะ ฉันว่าเราควรพาลูกออกไปที่อื่นบ้างนะ คุณจำคุณอิดเพื่อนฉันได้ไหมที่เป็นเจ้าของ HarborLand
คุณอิด อ๋อจำได้ทำไมเหรอ
ก็ตอนนี้เขามาเปิด HarborLand สาขาใหม่ที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงศ์วานเขาโทรมาชวนให้พาลูกๆไปเที่ยว คุณก็พาลูกๆไปเที่ยวสิได้เห็นเด็กวิ่งเล่นจะได้สบายใจหายเครียดส่วนฉันก็จะได้ไปทำผมทำเล็บ
ก็ดีกว่าให้อยู่อย่างนี้
มาดิมาดิ
สิงโตจะเล่นอะไรนักหนาลูก
โตปาวานเรามาถึงแล้วนะ HarborLand สาขาใหม่
นี่เราอยู่ HarborLand ไหนนะแม่
ก็เราอยู่ที่ HarborLand สาขาใหม่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์งามวงศ์วานอยู่ที่ชั้น 6
โอ้สุดยอดมากเลยอะแม่วานอยากเข้าไปเล่นบ้าง อยากเหรอ
อยากกันปาวานอยู่กับพ่อนะ ปาวานอยู่กับพ่อแป๊บนึงนะแม่ไปทำผมทำเล็บแป๊บเดียวนะเดี๋ยวกลับมารับนะครับ ไป ไปเลย
นี่มาอยู่กับพ่อก่อนโอ้ได้ทีเลยนะคุณ
เอาหน่าไปแป๊บเดียวเดี๋ยวมานะปาวาน
อยู่กับพ่อนะเดี๋ยวเราไปเล่นข้างในกันโอเคไหม
นี่คุณดูแลลูกดีๆล่ะเดี๋ยวฉันมาไปแล้ว แม่มาไปแล้ว
ไปกันลูกบอกว่า บ๊ายบาย
เร็วเร็วเร็ว
ญาตวัดอุณหภูมิหน่อยครับ
เฮ้ยจะวัดอะไรนักหนา
ขอโทษครับ
เฮ้ย ไม่ล้าง
เดี๋ยวพี่จัดการเองครับ
โอ้ยเจ็บหมดเลย
ขอโทษครับ ขอโทษครับขอโทษครับ
อะไรอีกเนี่ยผมจะรีบพาลูกไปเล่น
ขอโทษนะครับรบกวนล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ล้างมือก่อนนะครับ
ผมล้างมาจากบ้านแล้วจะล้างอะไรนักหนา
รบกวนล้างที่นี่ด้วยครับระหว่างทางอาจจะเจอเชื้อโรคได้
ผมไม่ล้างคุณรู้ไหมว่าผมเป็นใครผมเป็นแขก VIP เชียวนะเจ้าของอ่ะเขาเชิญให้ผมมาเที่ยวแล้วคุณยังจะมาห้ามผมไม่เข้าไปอีกเหรอ
ไม่ได้จริงๆครับมันเป็นมาตรการของ HarborLand ครับ
ผมไม่สนหรอกว่ามาตรการอะไรอ่ะผมรู้แต่ว่าผมจะมาเที่ยวพักผ่อนอ๋อแล้วจะบอกอะไรให้อย่างนะ แค่ผมยกโทรศัพท์กิ้งเดียวเนี่ยผมก็ซื้อ HarborLand ได้แล้ว
ครับครับครับ
นี่แล้วถ้าคุณสังเกตดีๆนะ คุณรู้ไหมว่าลูกค้าน้อยวันนี้เพราะอะไรผมเปิดให้เฉพาะคน VIP อย่างผมไงเข้าใจไหม
ถึงยังไงผมก็ต้องทำตามมาตรการครับ จะได้ปลอดภัยทั้งคุณท่านและคุณหนูครับ
แต่มันเสียเวลาเข้าใจไหมเนี่ย
พ่อผมอยากเล่นแล้วแค่กดเจลแอลกอฮอล์แล้วก็วัดอุณหภูมิทำตามกฎพอเถอะพ่อ
พ่อรู้แต่พ่อไม่พอใจเขาตรงที่แค่พนักงานธรรมดาจะมีสิทธิ์อะไรมาบังคับพ่อฮะตามผู้จัดการมาผมเสียเวลามามากพอแล้ว
งั้นสักครู่นะครับ ฮัลโหล ครับผู้จัดการพอดีแขก VIP คุณ
โหพ่อยอมไปก็จบแล้ว
อยู่เฉยๆนะลูก หมาอย่าง อ้าวมาแล้วนี่ไงลูก
รอสักครู่นะครับผู้จัดการกำลังมาครับ
ดีแล้ว แกเตรียมตัวโดนไล่ออกแน่ แกเตรียมตัวโดนไล่ออกแน่ <laughs> แกเตรียมตัวโดนไล่ออกแน่ <laughs> ใครกล้าทำกับฉันแบบนี้เนี่ย
ฉันเองอ่ะ
มาได้ไงเนี่ย
สิงโตปาวานทำตามมาตรการพี่เขานะลูก ล้างมือถูถูถู ดีมาก
เมื่อกี้วันไปเล่นมาแล้ว
สิงโตปลาวาฬไปเล่นได้เลยลูกไป แค่เนี้ย ส่วนคุณ
แล้วคุณกลับมาทำไมเนี่ย ไม่ไปทำผมแล้วเหรอ
ทำผมอะไรล่ะยังเดินไปไม่ถึงร้านเลยคุณอีกก็โทรมาตามเนี่ยยังทำผมไม่เสร็จฉันต้องแบกหน้ากลับมาเนี่ยเขาบอกให้มาดูแลสามีคุณหน่อย สอนกี่ครั้งแล้วสอนเท่าไหร่ไม่เคยจำว่าไปไหนเนี่ยให้ทำตามมาตรการเขาอย่าฝืนกฎ ทำตัวอภิสิทธิ์ตลอด ใครๆเขาก็ให้ความร่วมมือกันทั้งนั้นชอบทำตัวอภิสิทธิ์เหนือคนอื่น
ก็น้องเขา
ไม่ต้องมาเอ่ยนามเลย มีแต่เงินไม่มีจิตสำนึกสอนเท่าไหร่ไม่รู้จักจำเกเรเกตุงเป็นปลาวาฬไม่ได้เห็นไหมแค่นี้ลูกก็ได้ไปเล่นมีความสุขแล้ว
เร็ว เร็ว อย่ามา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ไป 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 ก่อนแน่นๆก่อนแน่นๆ ไปแล้วไปแล้ว กดยิงตรงนี้กด อุ้ยโดนเก่งมากเก่งมาก วันเก่งอ่ะ
เอ้ย
วันเก่งได้ ไปแล้ว เอ้ย เฮ้ย ต่อวัน เอ๊ะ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 จับฟัก เฮ้ยเฮ้ยวางไว้มาก ฟัก ฟัก no fuck the fuck the fuck เอ้ยร้อนเลย เฮ้ย เย้ เย้เย้
เห็นไหมแค่นี้ลูกก็มีความสุขแล้วแค่ทำตามมาตรการเขาไปดูลูก